เพื่อนๆและเองวันนี้อยู่กับ game Pet Simulator X กันนะครับผมคนขอชื่อว่า Tar Tar ก็ขอแมปได้แล้วก็ดูคลิปให้จบด้วยนะครับ ที่จริงอ่ะมันชื่อ Pet Simulator X แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อใหม่จะเป็น Yeet Pet Simulator X แล้วดูสัตว์เลี้ยงผม โคตรเก่าแก่ดูดิ เอา HC มาจากไหนเยอะแยะผมก็ไม่เข้าใจ ดูระดับมันดิคิว เจอฟู หาคนแรกด้วยดีกว่าไหนๆผมก็จนละ คนนี้เขาจนกว่า แซด เอายูนิคอร์นไป เอ้า อุตส่าห์หวังดี หาดีกว่า ช่างเหอะ เนี่ยมันเป็น Yes World ก็คือในการปาสัตว์เลี้ยง แล้วดูสัตว์เลี้ยงผม เอ็ดอยู่ลอง โอโนมี พายวิดีโอเด็กเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย รู้ภาพแล้วป้าเมื่อกี้หน้าปกต้องเป็นแบบนั้นละ ขึ้นไปบนดาว แต่ตอนนะ เห็นอยู่แล้ว มาละไม่ โหแล้วดูตัวเขาดิแล้วดูตัวผม เซิร์ฟเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง พลีดบู เศร้า ลีโอ ลีโอ เด้อ ทำไมตอนที่ผมเล่นในแถบคนมันช่วยเยอะจัง โอเคได้เวลาปลา แบก ว้าวว้าวว้าว What the hell ฟังเสียงดีๆ What the heck แต่ก่อนมันมีตู้มหาสนุกนะครับ ตอนนี้มันไปแล้ว ไปสบายแล้ว เห็นดีว่านะ ว้าว ตกอันดับแล้วรอตอนแรกยังเห็น1 billion อยู่เลย ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ด top 1,000หน้า bro ผมทำไม่ได้หรอก สัตว์เลี้ยงผมมันกากมาก ปาไปดิ เออ ว้าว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  ไปตลาดกันดีกว่า น่าเบื่อ I do not wanna be ไปดูสัตว์เลี้ยงกันครับ ผมมีอยู่ 28 ล้านเจม โอ้คนนี้เขา ไม่มีอะไรเลย มีเท่าที่เราให้ได้นะ ที่เหลือมันเป็น ตัวนี่ไงมันผมจะเก็บเอาไว้ เอาไปเลยเราให้ แย่เอาไปเลย เดี๋ยวเลยก่อน กดจากระยะไกลไม่ได้ จะให้ถูกใจ ก็อย่าลืมดูคลิปเพจจบ แล้วก็ขอ game รถได้นะครับคำท้า game รถได้ ขอรถได้ โรบอกก็ขอแมปได้ ตอนนี้ก็คิวว่างแล้วเพราะอันนี้ทาไปแล้ว ตากีมันนะ อีจุง wanna be ตากีมันนะ อีจุงเรา โอโน ดูดิ trading plaza มันเปลี่ยนไปเยอะมาก อุ้ยแล้วก็แลกมาก เล่นได้แถบลื่นปืด 28 gem คุณคงซื้ออะไรไม่ได้ What the hell 3 million ตอนนั้นผมซื้อแบบ rainbow ราคา199 100 ล้าน99 gem What the hell ชายนี่อันนี้มันได้ง่ายเหรอ ผมก็ซื้อวันนะตัวหนึ่งเคยซื้อ What the hell รูป1คิว ครับ มันเยอะมั้งโอ้แลบ้าไปเนี่ย ฮะ999 gem What the hell มี M gem อยู่ข้างหลัง ผมเคยเจอร้านที่ถูกกว่านั้น เอาจริงๆนะ200กว่า ขายโคตรแพงอะร้านนั้นร้านข้างบน ที่เขาขาย2ตัว โคตรแพงเลย ที่ตลาดมีแต่คนขายแพงเงี้ย นี่ก็พอกันโอ้600ตอนนั้นผมซื้อ199ว่าเตย เอารุ่นน่ะ 30โอ้โหมีไม่พอ ไม่ก็ดูนี่ เอ้า รอขายอยู่ มิติคอล 10M เองเหรอ เอามาน้อง ซื้อเลย อุดหนุนอุดหนุน19โอ้ my god โอ้รุ่นเก่ามากเลยนะ ทีมเวิร์กด้วย เป็นตัวดีเพราะมันเป็นทีมเวิร์ก ไปดีกว่า มีตัวใหม่ใช้แล้วทุกคน แต่มันแหลกมากเลย เดี๋ยวดู daycare ดิ ผมเคยเอาขึ้นไปอยู่แล้วไม่มีคนโหวต โคตรแหลกโห99 gem what the โหวต2 game อ้าว มีคนโหวต4 billion What the hell เขาโคตรขาดทุนย่อยยับ อันนั้นเท่ากับประมาณ4ใบเลยนะน่ะ4ใบ What the hell คือมันประมาณราคา1 billion นะ What the hell เขาโคตรขาดทุนน่ะ ดูดิ แล้วมันดูมีโอกาสเนี่ย คือโหวตสูงสุดประมาณ1 billion และมีคนโหวต4 billion What the hell ผมนะถ้าเกิดผมขยันกว่านี้ ผมจะเก็บสัก10ใบแล้วเอามาขายแบบนี้4 billion What the hell เกินนะ คือปกติมัน billion เดียว โอเคเพื่อนวันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ตามจอเพจนะครับ โอเค บ๊ายบาย ก็อย่าลืมดูคลิปเพจจบด้วยนะครับ ขอ game รถได้คำท้าได้ ขอโรบอกได้เหมือนกัน ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย